อยู่ว่างๆ มาฟังนิทานแห่งความมืดราตรี ปกคลุมด้วยความมืด เรื่องมีอยู่ว่า ผีสางเทวดาชุมนุมกัน พวกที่ผุดขึ้นมาจากอบายภูมิ ตกใจแตกตื่น ถกเถียงกันเป็นการใหญ่ มนุษย์โลกกับโลกันนี้แตกต่างกันยังไงว่างั้น ปะโธ่ อะไรจะปานนั้น ไอ้เจ้าหนึ่งก็บอกว่า เขาบอกว่าวิญญาณไม่มีจริง แล้วเรามาอยู่ไงในนรกเนี่ยว่างั้น ไอ้เจ้าหนึ่งก็บอกว่า เวรกรรมไม่มีจริง และอสุรกายนี่แล้วมันมาเกิดยังไงเนี่ย มันบ้าบอหรือเปล่าเนี่ย คุยกันเรื่องผีเรื่องสาง เรื่องอาถรรพ์ เรื่องของคนงมงายที่เชื่อว่างั้น มันมีไม่จริง ไปทางไหนก็บอกว่า ผีไม่มี วิญญาณไม่มี แต่กูอยู่ในโลกัน กูอยู่ได้ยังไงเนี่ย สิ่งเหล่านี้ เอามาให้ดูหน่อย มันเป็นยังไงว่างั้น เสียงพวกสัตว์นรกโลกันแตกตื่นถกเถียงกันเป็นการใหญ่ ดวงวิญญาณมากมายอยู่ในเนี้ย แล้วมันเป็นไปได้ยังไง คนก็คุยกัน แต่ตอนยังไม่ตายเนี่ยหัวเราะครึกครื้น ไหน หน้าตาเป็นยังไงว่างั้น เวรกรรม เหมือนไอ้เจ้าทหารรายหนึ่ง บอกไปคดโกงเขา บอกว่า เฮ้ย บาปเป็นไงว่ามันขี่ช้างมาหรือยัง ยังไม่ทันเท่าไหร่โดนยิงตาย แล้วปัจจุบันนี้ก็กำลังเกิดภัยพิบัติ เกี่ยวกับเรื่องโรค เชื้อโรคพวกนี้ มันไม่มีจริงว่างั้นโรค ถ้ามันมีก็จับมาให้ดูหน่อย เหมือนบาปนั่นแหละ หน้าตาเป็นไงเหรอ กินเหล้าเข้าไปหัวเราะเถียงกัน โอ้ย มึงจับมาให้กูดูหน่อย บาปหน้าตาเป็นไง เวรกรรมน่ะ กูจะขี่หลังมันไปเที่ยวสักหน่อย <laughs> ดูเนี่ย มองอะไรก็ไม่เห็นนะ มืดสนิทเลย ชีวิต โธ่ อะไรกันนักหนา เดินหาแสงสว่างในชีวิตหน่อยสิ เป็นเรื่องถกเถียงกันมากมายมานานแล้ว คนเรา คนที่มืดบอดจะไปพูดเรื่องสีเรื่องแสงให้ฟัง โอ้ย บรรยายสัก 100 ปีมันก็ไม่รู้เรื่อง บัวที่อยู่ในตม พูดเรื่องลมเรื่องแดดให้ฟังนั้นเสียเวลาเปล่า หามีประโยชน์ไม่ คนที่สร้างเวรสร้างกรรมก็หัวเราะชอบใจ ไหนหน้าตาเป็นไงเวรกรรมมัน คนเราอย่าไปงมงาย เวรกรรมไม่มีจริง ก็เหมือนเสียงพูดเนี่ย เสียงพูดมันมีจริงที่ไหน ไหนใครเห็นตัวมั่งเสียง หน้าตาเป็นไงหรือเสียงน่ะ โดนคำสาป โดนคำแช่ง มันบ้าบออะไรว่างั้น คำสาปแช่งมันไม่มีจริง มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก สร้างทำกันเอาไว้น่ะ ไม่ต้องกลัวเวรกรรม ไอ้เจ้านั่นก็จะไปเลี้ยงอธิบดี พระจะกินอยู่ด้วย ไล่พระออกมาจากร้านอาหาร มันอยากจะอวดเบ่งอวดยศอวดตำแหน่ง พระออกไปนั่ง แล้วก็เอาเศษอาหารไปเลี้ยงพระ นั่นก็ไม่มีจริง เวรกรรมนั้น สวรรค์นิพพานอยู่ตรงไหนใครรู้จักจับมาให้ดูหน่อย สัตว์นรกอสุรกายผีสางเทวดาแตกตื่นมาชุมนุม ถกเถียงกันเป็นการใหญ่ มันเป็นไปได้ยังไง ก็เหมือนกับรายหนึ่ง ที่เป็นคนรีวิวขายที่ ผีไม่มี ตรงไหนก็ผีไม่มี เหมือนสัญญาณโทรศัพท์นะ มันมีจริงที่ไหน ลองโทรดูที่ มันออกไปทางไหนเล่า ถ้าหาไม่เห็นก็อย่าไปเชื่อมีสัญญาณ เสียงพูดเนี่ยก็ไม่มีจริง ใครบอกว่าได้ยินเสียงมึงดูซิว่าเสียงมันวิ่งมาตรงไหนว่างั้น อย่างไอ้คนที่ด่ากันน่ะ ไอ้นี่ก็ด่าเหยงเหยงอยู่เนี่ย ไอ้อยู่ทางโน้นโมโหแทบเป็นแทบตายบอกมึงเป็นอะไร มันด่ากูว่างั้น ไหนเสียงมันมาตรงไหน <laughs> มึงจับให้ดูหน่อยว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนกูอยากจะเห็นว่าเสียงด่าเป็นยังไงก็นั่นน่ะมันด่ากูอยู่นั่นน่ะ ไหนเสียงมันวิ่งมาตรงไหนอ่ะ <laughs> ก็ไอ้รายนึง ที่กระโดดตึกตายตรงศาล ที่ว่าศาลพิพากษา ลูกตัวเองถูกข่มขืนแล้ว ตาย ศาลก็พิพากษาไอ้คนนั้นไม่ผิดว่างั้น เจ้าพ่อนี่ก็เลยโมโหโดดตึกตายก่อนจะตายก็สาปแช่งไว้อาถรรพ์ตัวนั้น มันจะคุมอยู่ที่นั่นกันนาน ก็มีรายที่ สาปแช่ง ลงหมุดตะปูโบราณไว้ที่กลางถนน เป็นคำสาปภายใน200 ปีมันจะต้องวิบัติชิบหายกันทั้งแผ่นดินว่างั้น คำสาปแช่งมันไม่มีจริง คาถาอาคมพวกนี้ก็ไม่มีจริง เป็นเรื่องของคนงมงายว่างั้น เห็นถกเถียงกันหน่อย คาถาอาคมมันไม่มีหรอกใครเชื่อก็งมงาย สัญญาณโทรศัพท์มันก็เหมือนกันกับผีสางนี่แหละมันไม่มีจริง ใครว่าตรงนั้นมีผีตรงนี้มีผีไปดูสิ แล้วใครบอกว่าตรงนั้นมีเสียงพูดตรงนี้มีเสียงพูดหรือว่า สัญญาณโทรศัพท์เข้ามาช่วยกันมองหาซิว่าสัญญาณมันอยู่ตรงไหนมันวิ่งมาจากไหน ระวัง นี่แค่น้ำจิ้มนะโรคภัยไข้เจ็บที่มันมาเนี่ย เดี๋ยว คลื่นโซนิก จะแผ่รังสีมาอีกรอบสอง เดี๋ยวจะมาอีกรอบสองนะคลื่นโซนิกรังสีเนี่ย ถ้ารังสีตัวนี้แผ่มาแล้วก็โอ้โห ซูเปอร์โซนิกรังสีนี่ จะต้องได้รับผลกระทบกันอีกเยอะ คนดี พูดเรื่องดีเขาเข้าใจ พวกที่มาจากภพภูมิอบายภูมิชั้นต่ำ บรรยายเรื่องสวรรค์นิพพานเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง นั่งพร่ำอยู่เป็นร้อยปีมันก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าพร่ำเรื่องอเวจีเรื่องอสุรกายอะไรพวกนี้โอ้ยมันเห็นชัดมันเข้าใจบอกนี่ไงอยู่รอบข้างตัวกูนี่ก็หัวเป็นนก ขาเป็นหมา โอ้โหอสุรกายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว สิ่งเหล่านี้ไม่มีจริง วิดีโอชุดนี้คนที่ต่ำกว่า100 ปีก็ควรจะหาผู้ปกครองมาช่วยแนะนำ เพราะว่าภูมิปัญญาไม่ถึง ก็เหมือนอบต.รายหนึ่ง มาถามเรื่องความดีเป็นไง ก็บอกว่าอยากจะรู้จักความดีให้ดูที่ตัวเอง ดูตัวเราให้เห็น นั่นแหละความดีเราก็จะรู้จัก บอกเห็นแล้วตัวเอง มองเห็นตัวเองนะถ้าเห็นตัวเองแสดงว่าไม่จำเป็นจะต้องถามนะถ้าคนที่ถามแสดงว่ายังมองไม่เห็น เห็นด้วยปัญญา มันคนละเรื่อง เวรกรรมน่ะ อุ้ย เป็นเรื่องงมงาย เกิดเหมือนไอ้เจ้าหนึ่งรายหนึ่ง พาลูกน้องไปจับเขาโยนสะพาน ตรงวังทองให้เขาตาย จับยัดกระสอบ แล้วพวกไปงมขึ้นมาทิ้งไว้ที่ลานวัด ก็มาฟื้น ไอ้คนสั่งนั้นก็ตาย แล้วไอ้เจ้าที่วางแผนให้เด็กหลอกเขาไปติดในถ้ำ สุดท้ายตัวเองก็ต้องไปจบชีวิตในถ้ำนั้น แต่พอพระมาก็หลอกให้ข้ามน้ำที่แม่สายให้ข้ามไปฝั่งพม่า หลอกไป แล้วก็หลอกข้ามจากฝั่งพม่าไปทางลาว ต่อแพพาไปทิ้งทางโน้น พอพระล่องแพกลับมาก็พากันนั่งเรือออกมา มาให้เข้า ถามเป็นใครคนไทยหรือเปล่า พอบอกพระบอกเป็นคนไทยมันก็ยิงทิ้งกลางแม่น้ำโขง นี่ก็ตาย ไอ้เจ้าเสนั่นก็ที่ไปบังคับให้พระรดน้ำมนต์ให้นะก็ สุดท้ายก็ตายในที่ชุมนุม แล้วก็ไอ้ทหารที่อ้างตัวเป็นทหารราชินี มาจัดแข่งจักรยาน ไปบังคับขู่เข็น เก่งว่าอุ้มคนได้ทั้งอำเภอ ก็บอกมึงเก่งมากแต่กูจะสั่งให้มึงตายกลางชุมชน สุดท้ายมึงก็ไปตายอย่างนั้น คำสาปแช่งพวกนี้มันไม่มีจริงเพราะไม่มีตัวตนใครไปเชื่อกับงมงายไปสร้างเวรสร้างกรรมไว้หน้าตาเป็นยังไง อยากรู้จัก ก็รายนึงเขาก็ลง ก็ไปได้ตะปูโบราณมาลงคำสาปไว้กลางถนน ภายใน200 ปีพวกมึงต้องวิบัติชิบหายว่างั้น โอ้โห นี่มันก็มาแล้วภัยพิบัติ แต่นี่แค่เล็กๆน้อยๆยังพลังคลื่นโซนิก รังสีซูเปอร์โซนิกนี่จะมาอีกหลายระลอก มีของดูของเล่นกันอีกเยอะ เวรกรรมน่ะ มันไม่มีจริงหรอกบาป หน้าตาเป็นยังไงช่วยกันดูหน่อย สัญญาณโทรศัพท์นี่เหมือนกัน ใครไปเชื่อว่ามีก็บ้างมงาย เสียงพูดเหมือนกันที่เขาด่ากันลองไปยืนดูสิ ไอ้นี่ด่าอยู่ฝั่งนี้ ไอ้คนนึงโมโหอยู่ฝั่งโน้น บอกมันเป็นอะไรกันน่ะ เขาบอกมันได้ยินเสียงด่า หน้าตาเป็นยังไงอะเสียงด่า <laughs> มึงจับมาให้ดูหน่อย กูจะเอาไปปิดวิกว่างั้น เพื่อจะได้เงินใช้ โอ้ ต่ำกว่า 100 ปีก็หาครูบาอาจารย์มาแนะนำนะ ถึงจะได้รู้เรื่อง ดูวิดีโอชุดเนี้ย